สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลและชาวลัคนาตุลทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ จะเจอกับอาจารย์กานดาได้ในทุกๆเดือนสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง 12 ราศี ซึ่งในคลิปนี้เป็นการเปิดไพ่ทำนายดวงประจำเดือนตุลาคมปี 2568 ของชาวราศีตุล ชาวธาตุลมที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน หรือท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีตุลโดยใช้เกณฑ์การแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยสามารถรับชมคลิปนี้ได้ ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติ อย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นพลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอาไปเครียดนะคะ แต่อาจจะนำข้อคิดดีๆ คำแนะนำดีๆของอาจารย์ไปปรับใช้ก็ได้ ดวงดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีตุล จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก Empress 9 เหรียญนะคะ ถือว่าเป็นพลังงานดีมากๆ 6 ถ้วย 3 เหรียญ Chariot นะคะ 7 ไม้เท้า King of Pentacles Lover Justice 8 ไม้เท้านะคะ มีไพ่พระพิฆเนศอีกหนึ่งใบ Splendor เป็นเดือนที่ชาวราศีตุลจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ มีความสุขกับชีวิตที่คุณเป็นอยู่นะ ความสุขกับความสำเร็จที่คุณได้รับ หรือคุณจะได้รับความรักความเมตตาเอ็นดูเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ มีคนมาใจดีกับเรา ช่วยเหลือเราคอย support เราในทุกๆเรื่อง เหมือนสิ่งรอบตัวดูจะ support ทำอะไรก็ดูดี ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ถือว่าเป็นดวงชะตาที่วาสนาดีเลิศมากๆ มีคนคอยอุปถัมภ์เมตตา หรือมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภเข้ามาโดยเสน่หาก็ได้นะคะ แล้วยิ่งช่วงนี้ชาวราศีตุลจะค่อนข้างมีเสน่ห์ด้วยนะ เสน่ห์ต่อผู้พบเห็นอาจจะด้วยคุณเป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีเข้ากับคนได้ง่าย ก็ทำให้เหมือนมีคนอยากจะเข้ามารู้จักกับเรา อยากมาร่วมงานกับเราก็ได้นะคะ หรือเป็นเสน่ห์ในเรื่องของการทำงานก็ได้ ทำงานเก่งจนได้รับคำชม อาจจะถูกดึงตัวไปทำงานด้วยก็ได้นะคะ ใครที่กำลังมองหางานใหม่ ก็มีโอกาสได้เจองานที่ดี เจองานที่มีความมั่นคงมากขึ้น หรือมีโอกาสเติบโตก้าวหน้าในสายงานนั้นๆก็ได้นะคะ ใครที่ทำงานหรือทำธุรกิจที่เกี่ยวกับของกินของใช้ เกี่ยวกับธุรกิจการท่องเที่ยวช่วงนี้ดีมากๆ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ เป็นพลังงานของความอุดมสมบูรณ์ ความสงบร่มเย็น เหมือนคุณจะได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ มีเวลาให้กับตัวเองได้ดูแลได้เอาใจใส่ ก่อนหน้านี้อาจจะละเลยไม่ค่อยจะดูแลตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ เหมือนคุณเริ่มที่อยากจะทำให้ตัวเองดูดี หรือไม่บางท่านอาจจะไปเสริมสวยเสริมหล่อก็ได้ เพื่อเพิ่มความมั่นใจ ยิ่งถ้าใครทำอาชีพที่เกี่ยวกับทางด้านการบันเทิงต้องพบปะผู้คนนะคะเรื่องรูปร่างหน้าตาพวกบุคลิกภาพเนี่ยถือว่าสำคัญมากๆ ทำแล้วก็เหมือนเรียกงานเรียก รายได้เพิ่มขึ้นด้วย แต่ว่าจะทำกับที่ไหนนั้นนะก็ขอให้ศึกษาหาข้อมูลให้ดีด้วยนะคะ อย่าเอาแบบว่าราคาถูก เพราะเดี๋ยวมันอาจจะ ไม่ดีนะเหมือนที่เขาโฆษณาก็ได้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ก็เพิ่มความสุขุมรอบคอบในการที่จะทำสิ่งใดๆก็ตาม หรือเป็น ตัวคุณเองก็ได้นะคะที่ได้ไปช่วยเหลือคนอื่น เพราะว่าเป็นพลังงานของความเมตตาความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แต่ว่าการจะไปช่วยเหลือใครนั้น เอาแบบไม่ทำให้คุณเดือดร้อนช่วยเท่าที่เราช่วยได้นะคะ เพราะถ้าช่วยเหลือใครเกินตัว เราอาจจะเดือดร้อนซะเองต้องมีลิมิตนะในความใจดีของเรานะคะ แล้วก็ใจดีให้ถูกคน หรือการจะทำดีกับใครนั้น เราอย่าไปคาดหวังว่าคนคนนั้นจะต้องทำความดีตอบแทนกลับมา ขอให้ทำความดีด้วยใจนะคะ แค่เราทำดีเราก็มีความสุข ความสุขที่มันเกิดขึ้นภายในใจของเราเอง แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่อยากเจอ อาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียน หรือเป็นคนที่เราอาจจะมีความรู้สึกผูกพันดีๆในอดีตก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนคุยเก่า เป็นแฟนเก่าที่มีโอกาสได้หวนกลับมาเจอกันอีกครั้ง ยิ่งถ้าคุณโสดเขาโสดก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาปลูกต้นรักต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งความสัมพันธ์มันจะเป็นไปในทิศทางไหนดีหรือไม่ดี มันก็อยู่ที่ตัวคุณด้วยนะคะรวมถึงอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปยังสถานที่ที่เราประทับใจหรือเป็นสถานที่ที่เราอยากไปก็ได้ บางคนอาจจะมีแผนไปเที่ยวที่นั่นที่นี่มีโอกาสที่จะได้ไปนะคะ อาจจะได้ไปเที่ยวกับครอบครัว ไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงนะคะ เป็นการได้สร้างความ สร้างความรัก สร้างความสามัคคี หรือที่บริษัทอาจจะมีจัดเป็นกิจกรรม outing นะคะ เพื่อให้พนักงานได้มีความรักความสามัคคีเพิ่มมากขึ้นก็ได้ เพราะว่าเป็นพลังงานของการได้รวมกลุ่ม การทำกิจกรรมที่ก่อเกิดประโยชน์ หรือเป็นกิจกรรมที่อาจจะทำให้เราได้รับโอกาสใหม่ๆ หรืออาจจะมี connection ดีๆ เกิดขึ้นก็ได้ เป็นช่วงที่คุณจะได้รู้จักคนมากขึ้นนะคะ ได้สื่อสารได้ใช้คำพูด ซึ่ง คำพูดของคุณในช่วงนี้ก็ค่อนข้างมีเสน่ห์ด้วย เหมือนพูดอะไรไปก็ดูมีเสน่ห์ดูน่าเชื่อถือพูดจาโน้มน้าวใจคนได้เก่งด้วยนะคะคำพูดของเราที่มันดูมีพลังมีอำนาจ ยิ่งถ้าใครเป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นหัวหน้า เหมือนเราสั่งอะไรไป ลูกน้องก็จะทำตามเชื่อฟังคำสั่งของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มีดวงชะตาของการได้มีอำนาจ หรือมีภาวะความเป็นผู้นำที่ดีเยี่ยมนะ ความ โดดเด่นในเรื่องของความรู้ความสามารถที่จะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนี้ของชาวราศีตุลหรือใครคาดหวังเรื่องของตำแหน่งเรื่องของความก้าวหน้าในหน้าที่การงานก็จะสมหวังนะคะ แต่เราก็ต้องมีความเพียรพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจด้วย ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ มีเรื่องให้คุณต้องบุกต้องลุยอยู่บ้างนะคะ แต่ว่ายิ่งบุกยิ่งลุยมันยิ่งทำให้คุณสำเร็จ หรือสิ่งที่คุณ กำลังพยายาม สิ่งที่คุณกำลังต่อสู้ มันกำลังจะถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีนะจากสิ่งที่คุณเพียรพยายามทำเป็นความสำเร็จเป็นชัยชนะที่คุณจะได้รับนะคะ คุณอาจจะปกป้องเรื่องของผลประโยชน์ของคุณนะหรือใครที่มาเอาเปรียบเราเหมือนคุณสามารถที่จะต่อกรกับคนเหล่านั้นได้นะคะ ชัยชนะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ขอให้คุณยึดมั่นความถูกต้องศรัทธาในสิ่งที่มันถูกต้องนะคะสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยไม่ว่าเวลามันจะผ่านไปนานแค่ไหน มันก็ยังคงเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็เป็นผลดีกับตัวเราด้วยนะคะ เป็นเดือนที่ชาวราศีตุลจะได้ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น หรือสิ่งที่คุณจดจ่อทำอยู่นะคะ ด้วยความขมักเขม้น ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ มันกำลังดีขึ้นเรื่อยๆกำลังออกดอกออกผลกำลังเป็นไปในทิศทางที่จะส่งผลดีทั้งเรื่องของความก้าวหน้า แล้วก็ความสำเร็จด้วยนะคะ เป็นเดือนที่คุณจะมีเป้าหมายชีวิตเพิ่มขึ้น หรืออาจจะมีการวางแผนชีวิตที่มันเป็นระบบระเบียบมากขึ้นก็ได้ ก่อนหน้านี้อาจจะเคยวางแผนแหละ แต่ว่ามันดูผิดแผนไปซะหมดเลย อาจจะด้วยมีหลายอย่างที่มันเหนือการควบคุม ซึ่งมันก็เกิดความผิดพลาดเกิดความล้มเหลวได้ ก็ขอให้นำความผิดพลาดนั้นมาปรับปรุงแก้ไขนะคะ บางทีการทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราอย่าไปคาดหวังความสมบูรณ์แบบ ก็ต้องเรียนรู้กับความล้มเหลวไว้บ้าง เพราะว่าความล้มเหลวความผิดพลาด มันอาจจะนำเราไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากกว่านะคะ แล้วก็เป็นเดือนที่คุณจะได้รับกำลังใจที่ดี หรือทำอะไรก็ตามก็จะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือ มีคนช่วยเหลือเรา support เราดีมากๆนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะว่าเดือนนี้ชาวราศีตุลค่อนข้างมีเสน่ห์ มีคนอุปถัมภ์เมตตานะถือว่ามีวาสนาที่ดีเลิศแล้วก็จะมีโชคลาภหรือมีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินมีค่าทรัพย์สินที่จะได้มาโดยเสน่หาก็ได้นะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีนะจากคนที่เรามีความสัมพันธ์ดีด้วย ที่คุณสามารถนำสิ่งที่ได้รับนั้นไปต่อยอดทำในเป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ ก็เป็นดวงโดยภาพรวมที่เป็นสิ่งดีๆนะที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลนะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องการทำงานกันแบบเจาะลึกกันเลย10ไม้เท้านะคะ งานจะเยอะนิดนึงนะแต่สำเร็จนะคะ มีซันด้วย Happy Scholar 6เหรียญนะคะ Kings of Cup เป็นช่วงที่อาจจะมีเรื่องให้คุณต้องคิดต้องทำเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว แต่ว่ายิ่งเหนื่อยมันยิ่งสำเร็จ แล้วก็ยิ่งจะทำให้คุณเติบโตก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ อาจจะมีบททดสอบหรือมีความท้าทายใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้พิสูจน์ความสามารถก็ได้ ก็ขอให้คุณเต็มที่ในทุกๆหน้าที่นะคะ แม้ว่าจะเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำแต่มันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถ แล้วก็อย่าเพิ่งคิดในแง่ลบนะ บางทีเราชอบคิดไปล่วงหน้า คิดไปต่างๆนานา บางทียังไม่ได้ลงมือทำเลยก็คิดลบไปแล้วนะคะ จงเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในตัวคุณนะ ถ้าเราศรัทธากับความสามารถของเราเนี่ย คุณก็จะสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จได้ ยิ่งมีไพ่นะสั้นนะคะ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ชื่อเสียง เกียรติยศนะที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุล หรือคุณจะมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นในสายงานที่คุณทำอยู่นะคะ อาจจะไม่ได้แบบโด่งดังระดับประเทศนะ แต่ว่าในแวดวงที่คุณทำงานเนี่ย ส่วนมากแล้วก็จะรู้จักคุณ แล้วก็อยากจะมาร่วมงานกับคุณอยากมี connection ดีๆต่อกันก็ได้นะคะหรืออาจจะทำงานที่ต้อง co งานกับต่างชาติต่างภาษาก็ได้ ยิ่งถ้าใครทำธุรกิจที่เกี่ยวกับสื่อออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างตัวตนการขายสินค้า ช่วงนี้ก็จะประสบความสำเร็จดีมากนะคะ เหมือนจะมีคนมาจ้างงานคุณมากขึ้น หรือสินค้าขายดิบขายดีมีกำไร จนทำให้เราสามารถลืมตาอ้าปากก็ได้นะโชคลาภที่มาจากความเพียรพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็ที่บอกไปล่วงหน้าเมื่อกี้ก็คือโชคลาภที่ได้มาโดยเสน่หาด้วยนะคะ ก็อาจจะมีคนเล็งเห็นในความรู้ความสามารถ ก็พร้อมที่จะหยิบยื่นโอกาสดีๆ โอกาสในการสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับตัวคุณด้วยนะคะ รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงาน ก็ดูจะเอ็นดูเราให้คำปรึกษาที่ดี เวลาที่มีปัญหาอะไร เราสามารถไปขอคำปรึกษาจากผู้รู้ ผู้มีประสบการณ์ก็สามารถที่จะนำข้อคิดดีๆ หรือนำสิ่งที่ได้รับคำแนะนำนั้นมาปรับใช้กับการทำงานให้ดีเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะเนี่ยมีคนช่วยเหลืองานดี หรืออาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่ถูกมอบหมายให้ไปช่วยเหลืองานคนอื่น หรืออาจจะถูกส่งตัวไปเพื่อกอบกู้วิกฤตอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ เหมือนอาจจะเป็นโปรเจกต์งานที่ถูกพักไว้ แล้วเราก็ไปสานต่อทำให้มันสำเร็จก็ได้ ซึ่งมันจะทำให้คุณ มีชื่อเสียงได้รับการยอมรับเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ดวงการงานช่วงนี้ดูสดใส นะดูดีมากๆ ใครที่กำลังรู้สึกท้อเหนื่อยอยู่ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ ความเหน็ดเหนื่อยในวันนี้ที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จในวันข้างหน้า ทำงานอะไรมันก็เหนื่อยด้วยกันทั้งนั้นนะคะนะแต่ผลตอบแทนที่ได้รับกลับมาคุ้มค่าอย่างแน่นอน หรือหากใครนะที่กำลังมองหางานใหม่ มองหาธุรกิจใหม่ๆนะคะ มีโอกาสได้เจออาชีพที่มันเหมาะสมกับคุณ เป็นอาชีพที่ทำให้คุณเติบโตก้าวหน้า หรือเป็นอาชีพที่คุณถนัด มีความชอบกับอาชีพนั้นก็ได้นะคะ เหมือนได้ทำในสิ่งที่คุณรักที่คุณชอบ ยิ่งบางคนอาจจะมีโอกาสได้เป็นเจ้าของกิจการก็ได้ ได้ทำตามความฝัน อาจจะมีรายได้ไม่ได้เยอะอะไร แต่เมื่อคุณทำแล้ว มันเหมือนได้เติมเต็มความฝันในอดีตของเราก็ได้นะคะ อาจจะเป็น ได้ทำเป็นงานอดิเรกก่อนก็ได้ แล้วก็จากงานอดิเรกก็อาจจะกลายเป็นงานหลักเป็นงานที่จะทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ เรื่องการเรียนค่อนข้างสดใสดีมากๆมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงนะคะ หรือสอบได้สอบผ่านได้คะแนนสอบที่ดี ยิ่งถ้าคุณขยันตั้งใจเรียนนะรับรองเลยว่าประสบความสำเร็จสามารถคว้าเป้าหมายหรือทำตามความฝันทำตามสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ เหมือนเราจะมีเพื่อนที่ดีที่คอยติวคอยสอน หรือมีครูบาอาจารย์ที่คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาที่ดี จนทำให้เราสามารถค้นหาตัวเองได้ รู้ว่าเรามีเป้าหมายนะที่อยากจะทำอะไรอยากจะเป็นอะไร เหมือนเราสามารถหาคำตอบให้กับตัวเองได้ ถ้าเรามีเป้าหมายอะไรที่มันชัดเจนเนี่ย เราก็จะรู้ว่าจะต้องทำอย่างไรถึงจะไปถึงเป้าหมายนั้นได้นะคะ ก็ค่อนข้างโดดเด่นก้าวหน้าดีมากๆ ในเรื่องของการงานแล้วก็การเรียน มาดูเรื่องการเงินกันต่อนะคะ Strength 10ถ้วยนะคะ3ถ้วยน่าจะมีข่าวดีนะเรื่องเงินนะคะ Page of Pentacles เงินเพิ่มขึ้นจริงๆด้วย3ดาบนะคะเดี๋ยวขอเป็นคำเตือนก่อนก็คือใครที่กำลังลุ่มหลงมัวเมากับบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะระวังด้วยนะเราอาจจะตกเป็นเหยื่อทำให้เสียทรัพย์ได้ต้องระมัดระวังนะคะเราชอบอะไรถูกใจอะไรขอให้มีลิมิตอย่ามากจนกลายเป็นความลุ่มหลงมัวเมาหรือความงมงายที่จะทำให้คุณเสียเงินได้นะต้องระมัดระวังด้วยแล้วก็อย่าไว้ใจใครอย่าเชื่อใครง่ายๆหรือถ้าเป็นพวกโฆษณาเชิญชวนอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวกับการลงทุน ลงทุนเท่านั้นเท่านี้แล้วก็จะได้ผลตอบแทนอย่างมหาศาลคือเราอย่าเพิ่งเชื่อนะคะอย่าใช้ความโลภที่มันจะทำให้เราเสียเงินได้ต้องมีสตินะคะเรียกสติตัวเองกลับมานะเพื่อที่จะได้ไม่ต้อง ถูกหลอกถูกโกงนะต้องระมัดระวังด้วยนะคะแต่เรื่องข่าวดีนะการเงินที่จะเกิดขึ้นก็คือจะได้เงินนะก้อนโตจากการใช้ความรู้ความสามารถหรือเป็นเงินที่คุณรอคอยนะคะอาจจะรอคอยเงินสักก้อนหนึ่งจากที่ใดที่หนึ่งมีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวังด้วยแล้วก็บางท่านอาจจะมีครอบครัวที่คอย support คอยอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคุณก็ได้นะคะรวมถึงบางท่านอาจจะสามารถ ใช้เงินซื้อทรัพย์สินมีค่าเป็นของตัวคุณเองมีโอกาสได้บ้านเป็นของตัวเองหรือมีทรัพย์สินที่มันเป็น ที่มีชื่อคุณเป็นเจ้าของนั่นแหละนะคะก็ค่อนข้างดีมากๆดวงการเงินเหมือนประตูโชคลาภกำลังเปิดรับคุณแล้วทำอะไรก็ดูดีทำอะไรก็สำเร็จการเงินถือว่าเฟื่องฟูดีมากขึ้นหรือใครที่การเงินมีปัญหาทั้งเรื่องของหนี้สินต่างๆก็ดูจะหาทางออกได้นะคะเหมือนจะมีการประนีประนอมทำให้การเงินมันเริ่มฟื้นตัวดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจากที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจก็ก่อเกิดเป็นความโล่งอกความ สบายอกสบายใจแล้วก็เหมือนจะมีกำลังใจในการทำงานหาเงินเพิ่มมากขึ้นแต่เราก็อย่าไปสร้างหนี้อะไรเพิ่มนะคะเราก็รู้แล้วนะว่าการเป็นหนี้นี่มันก็ ทุกข์หนักหนาเลยทีเดียวเราก็อย่าไป ทำอะไรที่มันเกินตัวจะใช้จ่ายอะไรก็ต้องคิดให้รอบคอบระมัดระวังตัวให้ดีเพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหาการเงินตามมานะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องความรักกันต่อ ความรักสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดชาวราศีตุล2ถ้วย King of Wands Star นะคะ สดใสมากๆ Queen of Pentacles 4เหรียญนะคะ น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับคนโสดชาวราศีตุลมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจด้วยนะ เป็นคนที่เจอกันครั้งแรกแล้วเรารู้สึกถูกชะตา อาจจะเป็นเพื่อนๆนะแนะนำให้รู้จักกัน เหมือนมีพ่อสื่อแม่สื่อที่ชักชวนให้คุณสองคนได้มาเจอกัน อาจจะด้วยบุพเพสันนิวาสนะคะ ที่จะนำพาให้คุณได้มาเจอกัน แม้ว่าจะอยู่ห่างไกลกันคนละจังหวัดคนละประเทศ แต่เมื่อถึงเวลาที่มันเหมาะสม คุณสองคนก็จะได้มาพบเจอกัน ได้มาแสดงความรู้สึกดีๆต่อกันด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนในที่ทำงานของเราก็ได้ ทำงานด้วยกันเจอหน้ากันบ่อยๆ ก็ก่อเกิดเป็นความรู้สึกที่ดีต่อกัน ดวงความรักค่อนข้างสดใส ทำให้คุณรู้สึกมีความหวัง มีกำลังใจ มีชีวิตชีวา คนเราบางทีพอมีความรักเกิดขึ้น มันเหมือนเป็นพลังวิเศษ ทำให้มีแรงขับเคลื่อนในการใช้ชีวิต ทำให้มีเป้าหมายเพิ่มขึ้นนะ อยากมีชีวิตอยู่อย่างยาวนานก็ได้นะคะ มันเหมือนหลายสิ่งหลายอย่าง มันดูดี มันดู support โลกสดใสไปหมดเลย แต่ก็ต้องมีสติกับเรื่องของความรักด้วย ถูกใจใครก็อย่าทุ่มเกินตัว อย่าทุ่มเกินร้อย เผื่อใจเอาไว้บ้างนะคะ เพราะว่าใจคนเรา มันก็ยากที่จะหยั่งถึง ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ดูโอเคดูดี แต่พอนานไปเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ อย่างน้อยๆเราก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุด รักให้เต็มที่ ทำให้เต็มที่นะคะ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะ มันก็เราจะไม่นึกเสียใจเลยนะคะ แล้วก็อย่าใจร้อนกับเรื่องของความรักค่อยๆดู ค่อยๆศึกษานิสัยใจคอกันไป มันต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยเป็นค่อยไป มันก็จะทำให้เราได้รู้ว่าคนไหนคือคนที่ใช่นะ คนที่เราถูกใจจะเป็นคนที่เรารอคอยจริงๆ หรือจะทำให้คุณมีความสุขอย่างแท้จริงจริงๆหรือเปล่านะคะ คุณก็จะได้เจอนะ คนที่คุณถูกใจได้ เดี๋ยวมาดูความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง 6 ดาบนะคะ 4 ไม้เท้า Hermit Judgment แล้วก็7ดาบนะคะ ความรักช่วงนี้คนมีคู่ของชาวราศีตุลอาจจะดูไม่ได้หวือหวาหรือโรแมนติกเหมือนหลายคู่นะคะ แต่เป็นคู่รักที่รักกันดี อาจจะกำลังช่วยกันทำงานเก็บเงินเพื่อสร้างอนาคตที่ดีร่วมกันก็ได้ เก็บเงินซื้อบ้านซื้อทรัพย์สินร่วมกัน มีเป้าหมายอะไรหลายอย่างที่อยากจะทำให้สำเร็จนะคะ หรือคู่ไหนที่คบหากันมานาน ก็อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการแต่งงานมั่นหมาย เรื่องของการสร้างอนาคตหรือความรู้สึกความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆก็ได้นะคะ ยิ่งถ้าคู่เป็นคู่รักที่คบหากันได้ไม่นาน มันเหมือนจะ ค่อยๆเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงออกมา อะไรที่มันดูคลุมเครือ มันก็ดูจะชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่ก็ระมัดระวังเรื่องของการใช้อารมณ์บางทีอาจจะเกิดการหึงหวงนะต่อกัน เพราะว่าช่วงนี้อาจจะเป็นตัวคุณเองหรือแฟนของคุณที่ค่อนข้างมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะคะ ยังไงก็หึงแบบเอาพอประมาณก็พอนะอย่ามากจนไปจนสร้างความอึดอัด แล้วก็ก่อเกิดเป็นปัญหาได้ต้องระมัดระวังนะคะ เชื่อเลยว่าถ้าคุณสองคนเนี่ยรักกันดีจับมือกันไว้ให้แน่นๆ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรก็ตามเข้ามา ก็ไม่สามารถทำอะไรความสัมพันธ์ของคุณสองคนได้นะคะ ก็รักกันนะให้รักกันไว้นะคะทำสิ่งดีๆต่อกันหนักนิดเบาหน่อยก็ขอให้อภัยซึ่งกันและกัน ก็จะทำให้เป็นคู่รักที่มีความสุขตลอดไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาปิดท้ายเรื่องของสุขภาพ สำหรับชาวราศีตุลนะคะ 8 ถ้วย Hierophant แล้วก็ Devil นะคะ ระวัง เกี่ยวกับพวกอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่มันอาจจะมาจากความประมาทเลินเล่อของตัวเราเองนะคะอย่างเช่นเดินไวเกินไปหรือเดินชนนั่นชนนี่อาจจะเกิดรอยฟกช้ำดำเขียวคือต้องมีสติให้มากๆบางคนเวลาเดินชอบจ้องมือถือไม่ดูทางก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ต้องระมัดระวังด้วยแล้วก็ใครที่ดื่มพวกเครื่องดื่มมึนเมาทั้งหลายนะคะช่วงนี้พักได้ก็ดีหรือเลิกเลยนี่ยิ่งดีใหญ่เลยเพราะว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพยิ่งถ้าเรามีอาการมึนเมาแล้วไปขับรถนะคะมันก็ยิ่งแย่กันไปใหญ่เลยอาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดเรื่องไม่ดีได้คือต้องระมัดระวังแล้วก็พยายาม ควบคุมสติอารมณ์ของเราให้ดี บางทีความใจร้อนหรือความโมโหความหงุดหงิดอาจจะทำให้เราเจ็บตัว หรือไม่อาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ไม่ดีก็ได้ ในบางเรื่องหรือในบางเหตุการณ์ก็ขอให้ใจเย็นๆใช้สติในการแก้ไขปัญหา มันก็จะทำให้จากเหตุการณ์ที่มันดูแย่พลิกกลับมาดีขึ้นได้นะคะ มันก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูคลี่คลายเป็นไปในทางที่ดีมากขึ้นนะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ มีสิ่งดีๆเข้ามาคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังดั่งใจปรารถนา เงินทองไหลมาเทมา มีคนรักคนเมตตา สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ